เปิดมาเริ่มต้นกันช่วงแรกของคลิปนะครับในช่วงของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนทำไมแอดมินเปิดมาถึงเริ่มต้นกันที่ช่วงวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนก็เนื่องมาจากว่าจากการอัปเดตล่าสุดนะครับจะมีพายุหมุนเขตร้อนก่อตัวในทะเลจีนใต้ใช่ครับท่านผู้ชมฟังไม่ผิดจะก่อตัวในทะเลจีนใต้ฉะนั้นหมายความว่าพายุลูกนี้จะก่อตัวใกล้ๆกับบริเวณทางประเทศไทยของบ้านเราโดยเราจะเริ่มจับตาตั้งแต่ช่วงวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนเป็นต้นไปพายุหมุนเขตร้อนลูกนี้นะครับจะทวีกำลังแรงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับในช่วงของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนก็จะกลายเป็นพายุหมุนเขตร้อนและมีกำลังค่อนข้างแรงจากลักษณะสภาพอากาศของวันนี้ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงครับคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มส่งสัญญาณว่ามีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นซึ่งเราก็ต้องคอยจับตานะครับเพราะว่าจากการอัปเดตล่าสุดมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มทวีกำลังรุนแรงตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนเป็นต้นไปจะส่งผลทำให้ปริมาณของฝนจะเพิ่มขึ้นทั่วไทยโดยเฉพาะพื้นที่ด้านรับมรสุมครับอย่างเช่นบริเวณทางภาคเหนือด้านตะวันตกภาคกลางด้านตะวันตกภาคใต้ฝั่งตะวันตกรวมถึงบริเวณทางภาคตะวันออกฉะนั้นพื้นที่ไหนกำลังรอคอยฝนชุดใหญ่สัญญาณของพายุเริ่มมีการก่อตัวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับและทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับรุตสิทธิคนจนคลิปนี้ครับ
ฝากกดติดตาม ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์ หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับ
เปิดมาเริ่มต้นกันในช่วงแรกของคลิปก่อนที่เราจะไปดูเส้นทางของพายุนะครับว่าจะเคลื่อนตัวไปในทิศทางใดและมีแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบกับบริเวณพื้นที่ใดภูมิภาคใดบ้างที่จะทำให้มีปริมาณของฝนตกหนักและผลกระทบทางอ้อมทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังค่อนข้างแรงครับแต่ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาอัปเดตสภาพอากาศในวันนี้กันก่อนนะครับเราจะอัปเดตกันไปทีละวันนะครับเริ่มต้นกันในช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้ใช่ครับวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับยังคงถูกความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมจึงส่งผลทำให้ในช่วงกลางวันถึงช่วงบ่ายที่ผ่านมามีอากาศค่อนข้างร้อนถึงร้อนจัดแต่ในขณะที่เราพอเรามาเช็คในเรื่องของเรดาร์สภาพอากาศท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่า ปริมาณของฝนนะครับจะมีปริมาณของฝนตกต่อเนื่องบริเวณทางด้านรับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็คือบริเวณทางภาคเหนือด้านตะวันตกนะครับตกกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับบริเวณทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีปริมาณของฝนตกต่อเนื่องและบริเวณทางภาคตะวันออกแถวบริเวณทางตามแนวชายฝั่งทะเลอ่าวไทยนะครับจึงขอแจ้งเตือนให้กับพื้นที่บริเวณดังกล่าวให้ระวังในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและบริเวณพื้นที่ลุ่มในขณะที่เริ่มมีสัญญาณของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและทางอ่าวไทยประกอบอีกทั้งหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณชายฝั่งของทางประเทศเวียดนามตอนบนและทางอ่าวตังเกียลักษณะเช่นนี้จึงส่งผลทำให้แนวโน้มปริมาณของฝนฟ้าคะนองในประเทศไทยจะมีปริมาณของฝนตกหนักในบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณทางภาคตะวันออกและบริเวณทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกสำหรับคลื่นลมทะเลในช่วงนี้นะครับบริเวณทางทะเลอันดามันตอนบนทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วยคาดการปริมาณของฝนในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าในแต่ละภาคจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับบริเวณทางภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาจังหวัดน่านจังหวัดตากกำแพงเพชรและทางเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นร้อยเอ็ดและนครราชสีมาอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีทางราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่และจะมีปริมาณของฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรมาดูทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสสูงสุด สาม สิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และปริมาณของฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ จังหวัดตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ทางกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลครับ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นเรามาดูลักษณะสภาพอากาศโดยรวมนะครับ คาดการณ์ตั้งแต่เย็นนี้จนถึงช่วงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เริ่มต้นกันที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและทางอ่าวไทยนะครับ ประกอบอีกทั้งมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ยังคงปกคลุมอยู่ทางบริเวณเวียดนามตอนบนและก็ทางอ่าวตังเกีย ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ในประเทศไทยยังคงสามารถมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ และจะมีปริมาณของฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะพื้นที่ด้านรับลมมรสุมสำหรับคลื่นลมนะครับก็ยังถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ โดยบริเวณทางทะเลอันดามันตอนบนนะครับก็จะมีกำลังปานกลางโดยจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร จากนั้นเรามาอัปเดตสภาพอากาศตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบ จนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในช่วงนี้ให้ท่านผู้ชมเริ่มจับตาการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนที่จะมีการก่อตัวในทะเลจีนใต้ ใช่ครับ ฉะนั้นหมายความว่าพายุลูกนี้จะก่อตัวใกล้กับบริเวณทางประเทศไทยของบ้านเรา ซึ่งในช่วงแรกๆนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับที่แอดมินทำให้ท่านผู้ชมดูอยู่นี้นี่คือด้านนี้นะครับที่เป็นสีเขียวๆนี้คือด้านลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน จะเริ่มส่งสัญญาณว่าจากมีกำลังอ่อน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังค่อนข้างแรง โดยจะมีกำลังค่อนข้างแรงระดับปานกลางถึงกำลังแรงมาก ในช่วงแรกๆจะเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นเข้าปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันประเทศไทยและทางอ่าวไทย จะส่งผลกระทบทำให้ลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทย เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนเป็นต้นไป จะมีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นและจับตาครับตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเป็นต้นไป แนวของร่องมรสุมครับจะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณทางประเทศไทยตอนบนจะพาดผ่านบริเวณทางภาคเหนือ บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและจะเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมทางเวียดนามตอนบนและทางอ่าวตังเกียในขณะที่ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนจะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำอีกจำนวนหนึ่งลูกในทะเลจีนใต้พร้อมกับมีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนใช่ครับท่านผู้ชมฟังไม่ผิดหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้มีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนให้ท่านผู้ชมนะครับดูตามภาพนี้เลยนะครับทางด้านขวามือในกรอบสีฟ้าฝนฟ้าคะนองเนี่ยนะครับบริเวณแถวทางทะเลจีนใต้นะครับในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบสาม จะเริ่มมีการก่อตัวนะครับเนี่ยนะครับที่มีลักษณะหมุนทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยนะครับนี่คือพายุหมุนเขตร้อนจากนั้นเส้นทางของพายุลูกนี้จากการอัปเดตล่าสุดในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ จนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนพายุลูกนี้นะครับมีแนวโน้มเส้นทางการเคลื่อนตัวที่จะพุ่งตรงเข้าหาบริเวณตามแนวของร่องมรสุมฉะนั้นแนวร่องมรสุมพัดผ่านอยู่ตรงไหนนะครับพื้นที่ตรงนั้นต้องคอยจับตาและเฝ้าระวังและพื้นที่ใดกันบ้างล่ะที่มีโอกาสจะเป็นด่านหน้าก็คือบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออกครับก็คือตั้งแต่แถวบริเวณจังหวัดบึงกาฬนครพนมสกลนครมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญและอุบลราชธานีในขณะที่พายุหมุนเขตร้อนลูกนี้ได้ทวีกำลังค่อนข้างแรงและมีการเคลื่อนตัวเข้าใกล้กับบริเวณตามแนวของร่องมรสุมก็จะส่งผลกระทบทางอ้อมตามพื้นที่ด้านรับมรสุมก็คือมาดูทางกรอบซ้ายมือนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมาจากการที่พายุลูกนี้เริ่มมีการก่อตัวจะส่งผลทำให้สเกลสีนะครับจะเริ่มมีการเปลี่ยนเป็นสีส้มสีเหลืองหรือว่าสีชมพูกำลังแรงของลมนะครับจะมีกำลังค่อนข้างแรงมากจะปกคลุมทางทะเลอันดามันประเทศไทยและทางอ่าวไทยจะส่งผลทำให้จะมีปริมาณของฝนตกและฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณทางภาคเหนือบริเวณทางภาคกลางทางภาคใต้และก็บริเวณทางภาคตะวันออกนะครับตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก มิถุนายนบริเวณทางภาคอีสานกับบริเวณทางภาคเหนือเฝ้าระวังปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากว่าการเคลื่อนตัวของพายุก็จะส่งผลทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับจะมีกระแสของลมที่พัดยกตัวปริมาณความชื้นเข้าไปปกคลุมในพื้นที่บริเวณดังกล่าวสำหรับคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันและทางอ่าวไทยจะมีกำลังค่อนข้างแรงขึ้นโดยบริเวณทางทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนบริเวณทางทะเลอันดามันตอนล่างและทางอ่าวไทยจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่าสองเมตรเอาละครับยังคงต้องจับตาและเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับเส้นทางของพายุลูกนี้ที่จะเริ่มมีการก่อตัวนะครับต้องเริ่มจับตาตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ จึงขอแจ้งเตือนนะครับ ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจนะครับ สภาพอากาศยังคงสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้หากนำข้อมูลใหม่มาอัปเดตแทนที่หากว่าท่านใดที่ฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ